วันนี้พามาตำถั่วปีค่ะ ถั่วปีสดๆใหม่ๆจากสวนนะคะ เครื่องปรุงก็มีมะนาว น้ำปลา น้ำปลาร้า มะเขือเทศนะคะ ความเผ็ดปรับได้ตามชอบค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เราชอบนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ปูนะคะ ใส่ปลาร้ากับน้ำปลานะคะ ใส่เท่าที่มีนะคะ แต่ความอร่อยยังคงอยู่นะคะ สูตรเดิมค่ะ น้ำปลาร้าสามช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ ผงนัวนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ผงนัวใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บก็แล้วแต่ชอบนะคะ ส่วนผสมนี้เท่ากับถั่วครึ่งกำนะคะ ครึ่งกำมือ ถ้าถั่วเต็มกำก็จะปริมาณเยอะหน่อยแล้วก็เพิ่มปรับอัตราส่วนได้นะคะ ก็จะเพิ่มน้ำปลาร้าน้ำปลา สีสันเริ่มมาแล้วค่ะ กลิ่นก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องไม่ต้องชิมก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบรสจัดมากเนาะ สูตรนี้ก็สำหรับเด็กๆทานได้นะคะ คนที่ไม่ชอบรสจัดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเมนูเย็นของเรานะคะ มีส้มตำ มีตำถั่วนะคะ ขนมจีน มาลงมือทานกันเลย วันนี้เรามีเมนูแถมตบท้ายนะคะ พิเศษ ก็คือ คือ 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 คอหมูย่างนั่นเองนะคะ มารับประทานกันเลยค่ะ แซ่บๆนะคะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้ววันนี้